สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ด้วยศาสตร์ไพ่ยิปซีพลังจิตชาวราศีมีนนะคะระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงสิบหกสิงหาคมนี้นะคะการพยากรณ์จะมุ่งเน้นดูเกณฑ์สถานการณ์โดยทั่วไปโชคลาภการเงินดวงการงานและรวมถึงความรักนะคะฉะนั้นการพยากรณ์จะไม่ไม่ได้มุ่งหมายดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมหากพลังงานลบสามารถข้ามผ่านหรือทิ้งไปได้เลยค่ะให้เลือกรับเฉพาะพลังงานที่ดีและเป็นประโยชน์กับตัวเองเท่านั้นค่ะและทุกคลิปเลยอาจารย์ก็จะมีการแบ่งปันเรื่องจิตวิญญาณนะคะสิ่งสำคัญเลยค่ะหมอดูประจำตนของทุกท่านก็คือจิตเดิมแท้หรือจิตวิญญาณของทุกท่านนะคะหมั่นพัฒนาจิตวิญญาณให้สงบนิ่งค่ะนี่แหละคือบุญและบารมีจะติดตัวไปค่ะ มาดูในส่วนของการพยากรณ์ชาวราศีมีนค่ะประจำนะคะเดือนสิงหานะคะในช่วงหนึ่งจนถึงสิบหกค่ะ ด้วยไพ่เจ็ดใบค่ะนะคะโชคลาภจะมีไหมนะคะในเดือนนี้งานเงินความรักเป็นอย่างไรนะคะโดยไพ่เจ็ดใบนะคะ มาดูกันค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่งค่ะไพ่ใบที่สองค่ะไพ่ใบที่สามค่ะไพ่ใบที่สี่ค่ะไพ่ใบที่ห้าค่ะไพ่ใบที่หกค่ะ ไพ่ใบ ที่เจ็ดสรุปปิดท้ายค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะไพ่ใบนี้เป็นใบที่หนึ่งอยู่ในตำแหน่งความคิดความรู้สึกนะคะและก็ด้านจิตวิญญาณช่วงนี้ชาวราศี มีนนะคะมักจะโฟกัสไปเรื่องของการงานความก้าวหน้าความสำเร็จนะคะเป้าหมายความฝันที่อยากให้มันเกิดขึ้นไวๆนั่นเองนะคะ และช่วงนี้ค่ะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งการเดินทางด้วยไพ่แห่งความก้าวหน้าด้วยนะคะเพราะมองไปข้างหน้าฉะนั้นช่วงนี้ชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงมีความก้าวหน้ามีเกณฑ์จะทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะเดินทางด้วยค่ะนะคะและรวมถึงอาจจะไปทำงานหรือเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาด้วยค่ะนะคะมีหมายเลขสองอยู่ในไพ่นั่นหมายความว่าคุณตัวคุณเองเป็นคนที่มีจิตใจดีมีความเมตตาสติปัญญาดีเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะหมายเลขสองจะเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะนี่คือลักษณะอุปนิสัยตามนะคะหมายเลขในไพ่นะคะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะตัวคุณเองจะโฟกัส นะคะเป้าหมายของคุณนะคะเรียนรู้พัฒนาตนเองนะคะรวมถึงนะคะอาจจะยุ่งทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างอาจจะมีทั้งงานราษฎร์งานหลวงช่วงนี้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่มอบงานอะไรใหม่ๆมาให้กับคุณเยอะแยะเลยนะคะหากคุณทำงานเป็นในส่วนลูกจ้างข้าราชการค่ะการงานค่อนข้างมีความก้าวหน้าค่อนข้างสูงนะคะฉะนั้นช่วงนี้ความคิดของคุณก็จะโฟกัสไปในเรื่องของการงานความก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่ะรวมถึงเรื่องของนะคะนะความมีเสน่ห์ของคุณด้วยค่ะช่วงนี้ความมีเสน่ห์ของคุณก็จะส่งผลมีแต่คนชอบมีแต่คนเข้ามา นะคะ ถ้าโสดก็แหมบันไดไม่แห้งเลยช่วงนี้นะคะอ่ะนี่คือด้านความคิดความรู้สึกค่ะช่วงนี้นะคะ ความคิดความรู้สึกก็จะมองถึงความอนาคตของตัวเองนั่นเอง จะคิดว่าจะทำไงให้ก้าวหน้า จะคิดยังไงอ่ามักจะคิดทำยังไงให้ชีวิตดีขึ้นค่ะ ก็มักจะวนเวียนคิดในเรื่องของธุรกิจการค้า อ่าการงานให้มันประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นด้านดีๆค่ะในการคิดนะคะอ่ะนอกจากนี้ไพ่ตำแหน่งนี้ด้านจิตวิญญาณส่งนะคะ ส่งสัญญาณข่าวดีเกิดขึ้นด้วยค่ะ ข่าวดีคือการเดินทาง มีเกณฑ์ได้เกี่ยวข้องกับต่างชาติ ทำงานกับต่างชาติ หรือมีคู่ต่างชาติค่ะ มีเกณฑ์จะทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานด้วยค่ะ มาดูตำแหน่งต่อมาเรื่องของการเงิน ในเดือนนี้มีเกณฑ์ได้รับลาภการเงิน มีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนเรื่องการเงิน ฉะนั้นเดือนนี้รายได้จะเข้ามาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณ และก็มาจากคนอุปถัมภ์ค้ำจุนด้วยค่ะ มีหมายเลขสามอยู่ในไพ่นั่นหมายความว่าการเงินจะต้องมีการลงมือทำอะไรบางอย่างอยู่เฉยๆไม่ได้ค่ะ โชคลาภคุณก็ต้องเข้าไปคุยไป ไปหา นะคะ ไปทำอะไรบางอย่างถึงให้โชคให้ลาภคุณค่ะ ฉะนั้นในเดือนนี้ค่ะ หมายเลขสามหมายความว่าต้องขยันขันแข็งลงมือทำอะไรบางอย่าง การเงินก็จะไม่ขาดมือค่ะนะคะสำหรับการเงินของคุณค่ะนะคะ ในเดือนนี้การเงินจะมาจากสติปัญญาคุณความสามารถของคุณความรู้รวมถึงผู้คนคอยเชื่อช่วยเหลือค้ำจุนผู้หลักผู้ใหญ่ค้ำจุนช่วยเหลือคุณค่ะนะคะ ถ้าทำธุรกิจการค้าการขายอย่าอยู่เฉยค่ะ พบปะผู้คนนะคะ และก็พัฒนาตนเองค่ะ พัฒนาผลิตภัณฑ์ของคุณเงินก็จะเข้ามานะคะ ทำอะไรอย่าใจร้อนค่ะ หมายเลขสามหมายความว่าอย่าใจร้อน อย่าอารมณ์ฉุนเฉียว อย่าโมโหง่าย อย่าหงุดหงิดง่ายกับเรื่องการเงิน รัดเข็มขัดไว้ก่อน มีระบบระเบียบในการใช้จ่ายเงินค่ะ การเงินก็จะเข้ามาไม่ไหลออกค่ะ รัดเข็มขัด ฉะนั้นในเดือนนี้หากมีปัญหาเรื่องของการเงินให้ใจเย็นๆรอบคอบทำบัญชีรายรับรายจ่ายอุดรอยรั่วไปก่อนค่ะ เพราะเดือนนี้การเงินยังมีให้ใช้จ่ายตลอดนะคะ ตั้งแต่หนึ่งจนถึงสิบหกค่ะนะคะ ไม่ขาดมือในเรื่องของการเงิน ถ้าทำธุรกิจก็ยังคงทำกำไรได้มีรายได้เข้ามานะคะ ด้วยความนะคะ ด้วยความสามารถของคุณเลยค่ะ มาดูตำแหน่งต่อมา ตำแหน่งมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมช่วงนี้เป็นยังไง ขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตำแหน่งมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคม มีหมายเลขห้าอยู่ในไพ่ นั่นหมายความว่าช่วงนี้จะเจอมิตรดี มิตรเกื้อหนุน มิตรช่วยเหลือนะคะอ่ะจะนำพาให้คุณกับนะคะ มีโอกาสไอเดียความคิดสร้างสรรค์หรือเห็นช่องทางใหม่ๆจากมิตรค่ะ ฉะนั้นช่วงนี้จะเจอมิตรดีช่วยเหลือเกื้อหนุน ถ้าเป็นลูกจ้างข้าราชการเพื่อนๆนะ เพื่อนๆหรือสังคมในที่ทำงานก็ช่วยเหลือเกื้อหนุนให้งานคุณประสบความสำเร็จค่ะ ช่วงนี้ก็มีแต่คนรักคนชอบ มีคนรอบข้างคอยเกื้อหนุนช่วยเหลือให้งานคุณประสบความสำเร็จค่ะ ถ้าทำธุรกิจการค้าก็หมายความว่าลูกค้าผู้คนที่เกี่ยวข้องกับคุณคอยเกื้อหนุนช่วยเหลือให้งานคุณประสบความสำเร็จค่ะ มาดูในส่วนของตำแหน่ง ในครอบครัวบ้างนะคะญาติพี่น้องพ่อแม่เป็นไงช่วงนี้อาจจะใช้เงินในครอบครัวค่อนข้างเยอะหน่อยหาได้มาก็ใช้จ่ายไปกับในครอบครัวนะคะฉะนั้นในช่วงนี้ก็อาจจะมีรายจ่ายนะคะในครอบครัวจ่ายดูแลบุพการีบ้างหรือคนในครอบครัวบุตรหลานบ้างหรือคนญาติพี่น้องหรือเกื้อหนุนนะคะอ่าฉะนั้นช่วงนี้นะคะการใช้จ่ายก็ต้องระมัดระวังเงินไหลออกแล้วก็นะคะอ่าไม่ไหลเข้านะคะก็ต้องระวังเพราะมันจะเป็นลักษณะเงินไหลออกไหลเขาเรียกว่าเงินหมุนนั่นเองสำหรับในครอบครัวนะคะญาติพี่น้องหรืออาจจะมีญาติพี่น้องมาขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินฉะนั้นเราก็ต้องดูถ้าเราช่วยได้เราช่วยถ้าช่วยไม่ได้เราก็ อ่าบอกเขาไปค่ะรอไว้ก่อนนะคะฉะนั้นนะคะอ่ะสำหรับเดือนนี้มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะใช้จ่ายในครอบครัวหรือเงินหมุนในครอบครัวนะคะฉะนั้นให้ประคับประคองในช่วงเดือนนี้ค่ะมีสติในการใช้จ่ายมีวินัยในการใช้จ่ายค่ะ มาดูในส่วนของตำแหน่งความรักความสัมพันธ์คนโสดอยู่จะเจอคนที่เอาอกเอาใจคนที่ดีอายุสูงกว่าคุณค่ะเข้ามาคอยนะคะ take care ดูแลคุณค่ะก็ถือว่าดีค่ะสำหรับคนโสดนะฉะนั้นช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจเข้ามานะคะเข้ามาเอาอกเอาใจหรือ take care คุณค่ะสำหรับคนโสดสำหรับคนที่มีความรักความสัมพันธ์แฟนรักแฟนหลงแฟนเอาอกเอาใจเกรงใจคุณค่ะช่วงนี้แฟนจะเกรงใจคุณทำอะไรก็เกรงใจนะคะคอยช่วยช่วยเหลือค้ำชุนอุดอ่าค้ำชุนคุณหรืออุปถัมภ์คุณค่ะฉะนั้นช่วงนี้เรื่องของความรักโดดเด่นนะคะเป็นไพ่นะคะในเรื่องของอ่าคู่ครองเอาอกเอาใจ take care ดูแลและก็เกรงใจตัวคุณนะจะทำอะไรเขาก็เกรงใจคุณนั่นเองนะคะสิ่งที่ต้องระวังเลยมีหมายเลขแปดอยู่ในไพ่นั่นหมายความว่าระวังการหึงหวงระวังนะคะอ่าระวังในเรื่องของการคิดมากจนเกินไปนะคะหรือระแวงกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นหมายถึงในด้านลบๆนั่นเองถ้าด้านดีถ้าความหมายหน้าไพ่ด้านดีเลยก็คือนะเขาเอาอกเอาใจคุณแต่บางทีก็ต้องระวังตัวคุณเองจะไปหึงไปหวงเขาหรือไปคิดมากจนเกินไปค่ะนะคะฉะนั้นคิดบวกไว้ดีแต่ภาพรวมสรุปก็คือด้านความรักยังถือว่าเป็นไพ่ดีอยู่ค่ะ มาดูในส่วนของตำแหน่งการงานบ้างในเดือนนี้เป็นยังไงการงานค่ะอาจจะมีการแข่งขันสูงมีความวุ่นวายสูงเลยในเรื่องของการงานค่ะฉะนั้นในเดือนนี้หากเป็นนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายค่ะรอบคอบอย่าใจร้อนกับสถานการณ์ถ้ามีคู่แข่งในธุรกิจค่ะวางแผนดีๆค่ะอย่าไปแข่งกับคู่แข่งให้คุณแข่งกับธุรกิจคุณผลิตสินค้าดีๆดูแลลูกค้าของคุณเป็นใช้ได้แล้วค่ะคู่แข่งก็จะเป็นยังไงนะคุณทำสินค้าออกมาให้ดีที่สุดนะคะให้เป็นประโยชน์กับลูกค้าคุณ มากที่สุดค่ะรักษาลูกค้าคุณไว้ค่ะธุรกิจคุณจะไปได้ดีค่ะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของคู่แข่งค่ะนะคะ ในเดือนนี้ก็อาจจะมีคู่แข่งเยอะหน่อยสำหรับธุรกิจการค้าการขายค่ะ ให้นะคะมีแผนที่ดีค่ะ เป็นทำอะไรตามระบบตามแผนค่ะ และก็นะคะ อย่าใจร้อนกับสถานการณ์นะคะ เวลาคุณทำงานสำหรับใครเป็นพ่อค้าแม่ขายหรือใครค้าขายออนไลน์ค่ะ อย่าใจร้อนกับสถานการณ์เวลาคุณไลฟ์ขายของอยู่ อ้าว กำลังมีคนมาคอมเมนต์อะไรเดือดๆหรือนะคะ คอมเมนต์ดราม่าหรือนะคะ คอมเมนต์ด้านลบๆต่างๆ ให้ใจเย็นๆไว้สำหรับคนที่ทำงานออนไลน์ อย่าใจร้อนกับสถานการณ์นั้นค่ะ ไม่อย่างนั้นจะเกิดความขัดแย้งหรือเกิดดราม่าเกิดขึ้นนะคะ นะคะ สำหรับใครที่ทำงานออนไลน์ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดีย หรือเป็นพิธีกรดารา หรือทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับผู้คนนะคะ ต้องระวังความขัดแย้ง ระวัง อ่า ดราม่าต่างๆนะคะ สิ่งที่พูดไม่คิด สิ่งที่คุณไปตอบคอมเมนต์ต่างๆนะคะ กรณีที่คุณมีลูกค้าหรือแฟนคลับนะคะ ต้องฉลาดทางอารมณ์ไว้นะคะ สำหรับคนที่ทำงานและเกี่ยวข้องกับผู้คนค่ะนะคะ อย่า อ่า อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจสิ่งต่างๆค่ะ แล้วการงานการค้าการขายคุณจะราบรื่น ส่วนใครเป็นลูกจ้างข้าราชการช่วงนี้ก็ต้องระวังความขัดแย้งในทีมการทำงานนะคะ หรือความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันนะคะ อ่ะ สิ่งสำคัญก็ให้ควบคุมอารมณ์ไว้ค่ะ เพราะเราไม่สามารถที่จะให้คนอื่นเขาคิดเหมือนเราได้หมดค่ะ เขาคิดต่างเราก็ไม่ได้หมายความว่านะคะ เขาจะต้องเป็นศัตรูกับเรา เราก็แค่เข้าใจเขาแล้วก็ใจเย็นมีสติไว้แก้ปัญหาทุกสถานการณ์ด้วยความรอบคอบอย่าใจร้อนกับสิ่งที่เราเผชิญแค่นั้นเองแล้วสิ่งต่างๆก็จะผ่านไปได้ด้วยดีในเรื่องของการงานค่ะ ฉะนั้นในเรื่องของการงานระวังอย่างเดียวอย่าใจร้อนอย่านะคะ ร้อนไปกับสถานการณ์นั้นค่ะมาดูสรุปแล้วในเดือนนี้ชาวราศีมีนนะคะ เดือนนี้พักผ่อนบ้างอย่าหักโหมกับเรื่องงาน อย่าหักโหมกับนะคะ ปัญหาภาระที่กำลังแบกรับอยู่ค่ะ อย่าไปเครียดและก็แบกรับภาระจนหนักจนเกินไปพักผ่อนดูแลตัวเองบ้างนะคะ อ่ะ การพักผ่อนจิตนะคะ สิ่งสำคัญเลยค่ะ จิตใจเราเนี่ยนะคะ ถ้าเราไม่ พักผ่อนให้มันสงบมากนะคะ บ้างเลยนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะสร้างผลงานดีๆออกมาได้ค่ะ มันก็จะเกิดความผิดพลาดค่ะ ฉะนั้นสิ่งสำคัญถ้าเรากำลังเครียดอยู่ เราก็ต้องผ่อนคลายบ้าง ออกกำลังกายทำกิจกรรมอะไรที่จิตใจเรามันผ่อนค่ะ จิตใจผ่อนหรือสงบเนี่ยแหละ เราถึงจะมีกำลังไอเดียความคิดสร้างสรรค์ไปสร้างผลงานหรือทำให้ชีวิตครอบครัวหรือชีวิตเราดีขึ้นค่ะ สรุปแล้วในเดือนนี้อย่าลืมดูแลตัวเองพักผ่อนบ้าง หมั่นออกกำลังกายสวดมนต์ไหว้พระ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณในเดือนนี้ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะนะคะ ไพ่ทั้งหมดนี้ไม่ถือว่าเป็นไพ่ร้ายแรงนะคะ เป็นไพ่มีบ้างที่อาจจะมีความกังวลมีความทุกข์บ้าง แต่โดยรวมยังถือว่าเป็นไพ่ดีอยู่นะคะ สรุปแล้วสำหรับชาวราศีมีนมีเกณฑ์มีลาภมีเกณฑ์มีเงินให้ได้ใช้จ่ายในเดือนนี้ค่ะนะคะ สิ่งที่ต้องระวังคืออารมณ์นะคะ ระวังอารมณ์ฉุนเฉียว ระวังอารมณ์ที่ตัดสินใจ อะไรด้วยความรวดเร็วค่ะนะคะ ปิดท้ายด้านจิตวิญญาณค่ะ ทุกความสำเร็จอยู่ภายใต้จิตวิญญาณ อยู่ภายใต้จิตใต้สำนึก ฉะนั้นค่ะ จิตใต้สำนึกจิตวิญญาณเนี่ยนะคะ หมายถึงอะไรนะคะ หมายถึงจิตเราที่สงบนิ่งว่างค่ะ ยิ่งความสงบนิ่งว่างของจิตมีมากเท่าไหร่ค่ะ ชีวิตก็จะดีตามความว่างของจิตค่ะ มนุษย์แตกต่างกันอยู่ภายใต้จิตวิญญาณที่สงบว่างไม่เหมือนกันค่ะ ไปสังเกตยิ่งมีความคิดฟุ้งซ่านคิดเยอะขึ้น คิดลบมากชีวิตก็ย่อมมีปัญหาเยอะมาก การใช้ชีวิตก็มักจะมีแต่ปัญหาสังเกตดูมนุษย์นะคะ ทั่วโลกเลยก็ได้ โดยเฉพาะเราลองไปสังเกตนะคะ คนในเมือง คนในสลัม คนต่างจังหวัดไปดูนะคะ ยิ่งคิดมาก จิตไม่สงบ ไม่เคย จิตไม่เคยสงบเลย ชีวิตก็มักจะมีปัญหามากหน่อย เพราะอะไร เพราะมักจะตัดสินใจด้วยอารมณ์ค่ะ แต่หากเราหมั่นฝึกสติ หมั่นฝึกสมาธิจิตสงบ เราก็มักจะตัดสินสินใจด้วยเหตุและผลค่ะนะคะ และความสงบของจิตนี่แหละคือบุญและบารมีค่ะ จะส่งผลต่อชะตาชีวิตให้แตกต่าง หรือดีขึ้นตามความสงบของจิตค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆชาวราศีมีนมีแต่ความโชคดีมีดวงตาเห็นธรรม เห็นจิตเดิมแท้ของตนเองกันทุกคนและมีบุญนะคะ เขาเรียกว่ามีบุญปัญญาญาณข้างในค่ะ นำพาให้ชีวิตผาสุกมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ